FOX SHUOP ร้านบริการฟาร์มเวล All Star Tower Defense และบริการฟาร์ม Star Pass map All Star และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ และตอนนี้อยู่ในช่อง Dodee Hub และตอนนี้อยู่ในเกม All Star Tower Defense นะฮะ โอเค และในวันนี้นะครับผมก็จะ มาบอกอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่าผมเห็นความผิดปกตินะครับของเจ้าตัวของทันจิโร่นะครับ คือแต่ก่อนนะครับมันสามารถวางได้ 8 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทันจิโร่คือวางได้แค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ ดูเหมือนว่า damage มันก็จะเพิ่มด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อันนี้คือ damage เริ่มต้นนะครับ คือขึ้นมาเป็น 23,000 เลยนะครับ แต่ไอ speed ในการโจมตีนี้ผมไม่รู้นะครับว่า มันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ระยะนะ แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ damage นะครับ แล้วก็ค่าวางนะครับ ค่าวางอยู่ที่ 1K เท่าเดิมนะครับ ค่าวางอยู่ที่ 1,000 เท่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า damage มันจะแรงขนาดไหนหลังจาก buff เรียกว่า buff ดีไหม ก็เรียกว่า buff ก็ได้นะ เพราะว่า damage มันแรงมากๆเลย คือมัน buff มานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทันจิโร่ buff มาใหม่นี้มันจะโหดขนาดไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าวางได้1ตัวจริงไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวางให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับก็คือวาง1ตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางอีกตัวเพิ่มนะครับ เห็นไหมวางไม่ได้นะครับ คือวางได้แค่1ตัวเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ในการโจมตีหน่อยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเอฟเฟกต์โจมตีเก่าเป็นแบบไหน แต่ว่ามันจะเป็นขั้นแรกนะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะตีแบบ Full AOE นะฮะ โอเค รอดูนะครับผม นี่นะครับ ก็ยังตีเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ในการตีเหมือนเดิม ปรับแค่ damage แล้วก็วางตัวมั้ง ถ้าผมไม่จำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือเราจะอัพขั้นต่อไปนะครับ คือดูดิ ขั้นที่2นะครับ คือ damage พุ่งมาเป็นแสนเลยนะครับ คือ แต่ก่อนนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ขึ้นมา 5,000 เองนะ บางตัวนี่ 2,000 แล้วก็อัปเกรดขั้นแรกนี่ เอ้ย ขั้นที่2นี่ ขึ้นมาเป็น 5,000 แล้วก็ 7,000 นะครับ ผมจำไม่ผิด แต่อันนี้ก็คืออัพขั้นที่2นี่ damage ขึ้นมาเป็นแสนเลยนะฮะ เนี่ย น่าจะเป็น meta ใช้ยาวๆเลยนะเนี่ย คือ buff เรียกว่า buff ก็ได้นะฮะ โอ้โห นี่นะครับ อันนี้คืออัพขั้นที่2ละ เอฟเฟกต์ก็ตรงนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าตีเป็นแบบ Full AOE เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ย อันนี้คือขั้นที่2นะครับ damage อยู่ที่ 100,000 ละ ถ้าอัพขั้นที่3นะฮะ ขั้นที่3นี่ผมอัพไปเงินก็น่าจะเท่าเดิมนะในการอัพ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเงินในการอัพเท่าเดิมไหม แต่ที่แน่ damage แม่งแรงจริงนะฮะ เป็นธาตุไม้เหมือนเดิมนะครับ เวลผมเวลตันนะลืมบอกไป โอเค อันนี้ผมอัพไปขั้นที่ 3 แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 209,000นะฮะ นี่คือขั้นที่ 3 นะครับ คือเอฟเฟกต์ในการโจมตีก็ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็ยังเป็น Full AOE เหมือนเดิม อ่ะ ผมจะอัพขั้นที่ 4 แล้วนะฮะ ขั้นที่ 4 ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ damage นะครับอยู่ที่ 490,000เอ้ย 419,000นะฮะ โอ้วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงมากเลยนะเนี่ย คืออัพไป 4 ขั้นนะครับ 4 ขั้นเท่านั้น damage อยู่ที่ 400,000นะ อันนี้คือยังไม่ได้ buff นะ อันนี้คือยังไม่ได้ buff นะ เดี๋ยวค่อยไป buff ทีหลังนะฮะ โอเค ไปจัดไปนะครับ ขั้นที่ 5 นะครับ ใช้เงิน 10,000เอฟเฟกในการโจมตีก็เปลี่ยนด้วยนะครับ นี่นะครับ damage ก็เปลี่ยนมาเป็น 671,000นะฮะ โอ้โห อันนี้คือแบบ ถ้าแต่ก่อนนี้ถ้าผมจำไม่ผิด damage มันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าไหม อันนี้ไม่รู้นะ แต่อันนี้คือขึ้นมาเป็นแบบ 670,000เลยนะฮะ โอเค ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยนะครับ ว่ามันจะตีเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ผมจะเสกมอนออกมานะฮะ โอเค เหมือนเดิมนะฮะ ก็กระโดดไปตีเหมือนเดิมเลยนะฮะ ติดเผาไหม้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ระยะอยู่ที่ 100นะฮะ อันนี้ระยะกับไอความเร็วในการโจมตีผมจำไม่ได้ดิ ไปเราไปขั้นที่ 6 กันดีกว่านะครับ ขั้นที่ 6 นี้ก็คือ damage พุ่งไปเป็นล้านเลยนะครับ เป็นบวกไฮบริดนะครับ เป็นร่างไฮบริดด้วย โอเค ไปอัพไปเลยนะฮะ ค่าอัพก็อยู่ที่ 200,000เอ้ยไม่ใช่ อ่ะผมลืมละ โอเคช่างมันนะฮะ โอเค มาเราขั้นที่ 6 แล้วใช่ไหม นี่นะครับขั้นนี้คือ damage พุ่งมาเป็นล้านเลยนะครับ 1.2 ล้านนะฮะ นี่คือขั้นที่ 6 นะ เนี่ยเหลืออีกตั้ง 3 ขั้นนะฮะ ขั้นที่ 7 เราอัพขั้นที่ 7 เลยไหมอัพขั้นที่ 7 เลยนะฮะ ขั้นนี้น่าจะตีแอร์นะครับ เห็นไหมขั้นนี้ตีแอร์นะฮะ ขั้นที่ 6 ตีแอร์นะครับผม โอเค แล้วก็จะอัพเป็นขั้นที่ 7 เลยนะกันนะฮะ ขั้นที่ 7 นี้ใช้เงินอัพค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันแพงนะครับ ขั้นนี้คือค่าอัพนะฮะอยู่ที่ 320,000เลยนะ โอ้แพงมาก แต่ damage ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่า damage จะพุ่งมาขึ้นเป็น 9 ล้านเลยนะฮะ damage พุ่งขึ้นมาเป็น 9 ล้านนะทุกคน ดูดิ นี่โอ้โห นี่คือสุดยอดอะแรงจริงนะฮะ เนี่ย damage 9 ล้านนะครับ เดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์ในการโจมตีหน่อยกันนะฮะ ว่ากระโดดเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมขอเซกมอนก่อน โอเค เหมือนเดิมนะครับ เอ้ยดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์ระเบิดมันจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะ หรือผมคิดไปเองวะ ดูนะ ปึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูใหม่นะครับ ดูใหม่ เนี่ย ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์แบบเวลามันกระโดดนี่คือแบบมันกระจาย โอ้โห หรือผมคิดไปเองนี่ก็ไม่แน่ใจนะ โอเค ไปขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ ขั้นที่ 8 ใช้เงินอัพอยู่ที่ 5.14 ล้านนะครับ มาอัพเลยเลยกันนะฮะ โอ้โห damage นะครับตอนนี้อยู่ที่ 25 ล้านนะฮะ คือ damage แรงมากอะเหมือนเอาแบบ 8 ตัวมารวมกันเลยอะ คือแรงมากนะฮะ โอ้ อ่ะผมจะอัพให้ตันเลยเลยกันนะฮะ ขั้นสุดท้ายนะฮะค่าอัพอยู่ที่ 12M นะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเหมาะกับ Infinite นะเนี่ยผมว่า ตัวมันอัพค่อนข้างที่จะแพงนะ มันดีตรงที่แบบมีติดสถานะนี่แหละ ทันจิโร่อะไปอัพเลยนะกันนะฮะ เป็นขั้นสุดท้ายขั้นที่ 9 นะครับ ขั้นที่ 9 นี้ damage คือแบบเกือบ100 ล้านนะ damage นะฮะอยู่ที่ 86.3M นะฮะ ถ้าใส่เอาไฟนี่ผมว่ามี100 ล้านแน่นอนอะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไอ้นี่หน่อยนะฮะ เพราะว่ามันลด cooldown การโจมตีนะเป็น 12 วิก็ตีช้าขึ้นมานิดนึงนะฮะ แต่ระยะนะครับเพิ่มมาเป็น 130 ก็สมดุลไหมก็น่าจะสมดุลนะ เพราะว่าตีอันนี้ตีเป็นกรวยด้วย ตีเป็นกรวยนะฮะ เดี๋ยวผมเสกมอนออกมานะฮะ คือเลือดเป็น100 ล้านเลยนะครับ โอเคนี่นะฮะ อุ้ย โอ้โห เห็นไหม ดูนะฮะ ดู ปึ๊บ โอ้โห โดดไปโคตรไกลเลยนะฮะ ดูดิ โอ้โห เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสวยนะเนี่ย คือมันเป็นปาน เขาเรียกว่าปานอะไรนะ ปานวารีผสมแบบปานตะวันนะฮะ ดูไหม ดูไหม ปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย โอ้โคตรเท่เลยนะฮะ อย่างเท่เลยนะครับ เนี่ย โอ้โห เท่นะ เท่นะ และแรงด้วย เดี๋ยวผมจะ buff นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าทันจิโร่อัพตันแล้วก็ buff นี้ damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ให้ทุกคนเดานะครับว่ามันเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวจะ buff นะฮะ โอเค ไว้ประมาณตรงนี้นะ เอา แล้วขายไม่ได้ด้วย แล้วผมมาวางตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ ผมจะ buff นะ เดี๋ยวเรามาดู damage ของทันจิโร่นะ ว่าเท่าไหร่ buff 250% นะครับผม โอเค กด buff ละ เท่าไหร่ โอ้โห damage 300M โอ้โห damage 300M เลยนะฮะ อุ้ย คือว่าแบบ damage แรงมาก 300M อ่ะ ถ้าใส่เอาไฟนี่ผมว่าแบบ โอ้โห ไม่อยากจะคิดนะครับ ถ้าใส่เอาไฟอ่ะ คือแบบใส่เอาไฟนี่ damage ได้ยัง350 ล้านขึ้นน่ะ ผมว่า โอ้โห แบบตีทีเดียวตายเลยอ่ะ มอนแบบเลือด200 ล้านอ่ะ แล้วแถมมีติดเผาไหม้ด้วยอย่าลืมนะครับ โอ้โห ถือว่าโหดครับ โหดมาก ยังโหดอะแต่ว่าค่อนข้างที่จะอัพแพงนะฮะ <laughs> สำหรับผมนะว่ามันค่อนข้างที่จะอัพแพงนะฮะ มันอาจจะเหมาะกับ Infinite ก็ได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการ buff ของเจ้าตัวของทันจิโร่นะฮะ โอเค ก็ถือว่า buff มาโหดอยู่เหมือนกันนะฮะ